เราลองใช้ลูกฟุตบอลแทนลูกบาสกันดูไปแล้ว
คราวนี้กลับกันเราลองเอาลูกบาสมาเตะแบบลูกฟุตบอลกันบ้างดีกว่า ต้องให้ฝีมือ เอ้ย ฝีเท้านักเตะมืออาชีพทดลองให้พวกเราดูซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
แล้วเราจะเตะลูกบาสแทนลูกฟุตบอลได้หรือเปล่าล่ะ
เริ่มจากการเดาะบอล คิดว่าพี่เขาจะเตะได้ไหมจากการที่เราลองเอาลูกบอลเนี่ยไปเล่นแทนบาสแล้วคราวนี้เราลองเอาบาสมาเล่นแทนลูกบอล
ไม่น่าจะได้นะ เพราะว่าลูกบอลเนี่ยมันก็แบบ ลูกบอลนี่มันเล็กกว่าบาสด้วยอีกอย่างหนึ่งมันหนักกว่าด้วย แต่ว่าพี่เขาเป็นมืออาชีพเลยนะ
ลูกบอลมันก็คล้ายๆกันมันก็อาจจะได้ก็ได้นะมันเป็นกลมๆเหมือนกัน
โอ้ยเฮ้ยเขาทำได้อ่ะ ยอดเลยเขาทำได้ยังไงเนาะ
จะทำได้ดีเท่าลูกบอลหรือเปล่าลองหนักก็ดูดีกว่า
โอ้ เหมือนตอนที่ใช้ลูกบอลเลย เขาเป็นมืออาชีพจริงๆอ่ะ ยอดเลย โอ้โห เก่งมากเลยอ่ะ
3 4 5 6 7 8 9 โอ้ เดี๋ยวคราวนี้เราลองมาทำกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวพี่ลองก่อนนะ
ตอนแรกอาจจะดูว่าเดาะยากไปนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่เดาะไม่เป็นเราไม่ได้มี basic มาก่อน แรกๆผมก็เดาะไม่เป็นผมก็เริ่มจากแบบจับอย่างเงี้ยครับ จับแล้วก็เดาะหนึ่งทีแล้วหนึ่งสองแล้วก็จับอะไรอย่างเงี้ย โอเค
ต่อด้วยการเลี้ยงซิกแซก
พี่ชายสู้สู้พี่ชายสู้สู้ สู้สู้ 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 โอ้ เร็วกว่าตอนเมื่อกี้อีกอะ โอ้โห เจ๋งโอ้ ไปถึงแล้วโอ้โหเร็วมากเลยอะ โอ้โห เจ๋งมากเลย
คราวนี้เป็นการหยุดบอล
โอ้ โห ต่อเนื่อง
แล้วก็มาถึงการยิงประตู
เย้ แล้วเย้ เข้าเย้ เย้ เข้าแล้ว
การที่เราเตะบอลด้วยลูกบาสเนี่ยมันก็ดูประหลาดดูพิลึกพิลึกดีเนอะว่าไหมคะพี่นุ
ครับเพราะว่าลูกบาสจะต่างกับลูกบอลที่ว่าลูกบาสหนักกว่าและลูกบอลเบากว่าครับลมเท่ากันก็จริงแต่ว่าน้ำหนักบาส
โห
หนักมากครับ ข้อเท้าเนี่ยไม่แข็งแรงอาจจะแบบ เจ็บเกิดอาการบาดเจ็บได้ครับแต่ถ้าลูกบอลเรายิงเต็มเต็มแรงไงก็ไม่เจ็บครับเพราะว่าลูกบอลน้ำหนักเบาแล้วก็พอดีครับครับ
สรุปแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าลูกบาสเกตบอลเนี่ยจะเอามาใช้แทนลูกบอลไม่ได้เลยเนอะเพราะว่าทั้งหนักทั้งแข็งแถมเวลากลิ้งในพื้นหญ้านะก็ยังกลิ้งได้ไม่ดีอีกอะไม่สมควรที่จะเอามาเตะเลยเนอะ
ใช่ ถ้าเรามีฝีมือและพรสวรรค์แบบพี่นุกนะคะ เราจะใช้ลูกอะไรเตะก็สุดยอดเลยเนาะ
แต่ถ้าพี่เลือกได้นะ ขอเป็นลูกบอลดีกว่า
โอ้โห
เอ้ยแต่มันก็จริงนะเพราะลูกบาสอะพี่เตะไปแค่นิดเดียวอะพี่ยังเจ็บขาเลยนะเนี่ยยิ่งเวลามันโดนหน้าแข้งนะปวดมากเลยตอนนี้ยังปวดอยู่เลยเนี่ย
โอ้โห
กลับบ้านไปก็ไม่รู้จะบวมหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
วัสดุสำคัญที่ใช้ทำลูกบาสและลูกฟุตบอลนั้น คือหนังหรือยางสองชั้น แต่ยางภายในของลูกบาสจะมีความนุ่ม หนา และหนักกว่าลูกฟุตบอล ที่ยางภายในจะมีความบางและเบา เหมือนกับลูกโป่ง ทำให้ลูกบาสมีความยืดหยุ่นและเด้งดึงได้เป็นอย่างดี ส่วนลูกฟุตบอลที่เบากว่า ก็จะสามารถถูกเตะให้โด่งไปยังอีกฟากของสนามที่ใหญ่โตได้ และถ้าสังเกตดูให้ดี พื้นผิวของลูกบาสเกตบอลจะมีปุ่มนูนๆ ให้มือเกาะติดหนึบได้ตลอดเวลา แล้วลูกฟุตบอลล่ะ ผิวเรียบ ลื่นต่างกันชัดเจน ดังนั้นบอลที่เหมาะกับการเลี้ยงลูกแบบเด้งดึงด้วยมือตลอดเวลาแบบนี้ จึงเป็นลูกบาสเกตบอลยังไงล่ะ